จงกระเจียวสิบ่ได้มีบ่ บ่ได้มีอันมาขายบ่? บ่ได้ไปหา
แม่น.
โอ้ ครับ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคน กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้ว มื้อนี้บ่าวบุญมาทางบ้านหนองแงวพอดีเนาะ กะสิแวะเข้ามาเล่นนำน้องตุ๊กเพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง คือมาเจอมาพ้อเพิ่นอยู่ระหว่างทางพอดี เพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะ สบายดีน้องหล่า
สบายดี.
สบายดี เฮ็ดได้ใด?
ฮะ?
เฮ็ดได้ใด สบายดี?
สบายดี.
โดย สิไปไส? หยังเนี่ย เอาไปหยังเนี่ย?
ไปหยังคิว.
เอาไปหยัง?
เอาไปลิ้น.
เอ้า ว่าแม่นเอาแนวไปขายได้นี่
เออ.
เอ้า
เอาไปลิ้น.
เอามานั่งกับเจือดู นั่งกับเจือดู
แม่มา
เจ้าบ่ได้ไปอันหาแนวกินนะบ่คุมื้อนี่? ฮะ?
บ่ เอาน้อง
เอาน้อง เป็นไดคือบ่ได้ไป?
เมื่อย.
เมื่อย โอ้ แม่เจ้าได้ยังไปอยู่บ่? ฮะ?
เทื่อเพิ่นก็ไป เทื่อเพิ่นก็บ่ไป.
เพิ่นยังไปหากินยังคุมื้อนี่นะ?
เพิ่นไม่ไปในบ้าน.
อ๋อ.
แต่เพิ่นทางนี้สักมา.
โดย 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 เจ้านี่บ่ได้ไปแต่เฮิงนะบ่ ไปหาอยู่หากินนี่?
โดย.
บ่ได้ไปจักมื้อแล้ว?
โอ้
หึ?
โอ้
เอ้า คือบ่ฮู้ บ่ คือได้มาปั่นของเล่นอันนี้?
เล่นเอาหมู่
บ่
ละบ่าว เพิ่นชวนเล่น.
ละบ่าวคิดว่าเจ้าไปขายผักขายหญ้าบ่ได้นี่นะ เห็นปั่นจักรยานมาเนาะ คิดว่า เอ้า น้องตุ๊กไปขายหยังนี่นะ
อยู่เฮือน
โดย
อีตาล
แม่มาแต่ขายหยังอะน่ะ?
เออ.
ฮะ?
แม่จะมาไส?
แม่มาแต่ขายหยัง ถามแม่
พาเอื้อยไปสิ ไปไส?
โดยเนาะ แม่มาแต่ไส มาแต่ไสนะแม่?
มาแต่เก็บลำมันเพิ่น.
โอ้
กระต่ายนะ
โดย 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 สบายดีเนาะ มาแต่เก็บมันบ่?
โดย.
โอ้
จักพันน่ะ กระต่ายน่ะ.
ซื้อ เออ ซื้อกระต่าบ่?
โดย.
อ๋อ โดย โดย มาแต่เก็บลำมันอยู่ใช่น่ะ?
ได้เฮือนนั่นน่ะ.
โดย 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 สาแม่เมือเฮือนก่อนเนาะ โดย อ๋อ ก็แม่เพิ่นมาแต่เก็บลำมันพี่น้อง ก็คือน้องหลาเพิ่นนี่ก็บ่ได้ไปหาอยู่หากินเนาะ คุมื้อนี้เนาะ ฮะ?
โดย.
หน่อไม้หน่อมันก็บ่ได้ไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้นี่?
หึ
เทื่อกับไปทางเอื้อย
ไผไปนะ
ไปจ้างปลูกมันนี่เถื่อ
เจ้าบ่ไปนะ
เอื้อย
เอื้อยเตบ่ โอ้ เอื้อยเตไปหารับจ้างปลูกมันบ่คุมื้อนี่นะ
แม่น
โอ้แต่เจ้านี่อันแบบไปหาหน่อไม้หน่อมันบ่ได้ไปแล้วเดี๋ยวนี้ เอาน้องบ่ โอ้
เถื่อเอาน้องก็อยู่เฮือน
อยู่เฮือนอยู่กับไผน่ะ
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่ อ๋อ อันไปหาขายของตามในบ้านนี่เจ้าบ่ได้ไปแล้วบ่
พ่อบ่ได้ไป
ฮะ
พ่อบ่ได้ไป
บ่มีแนวขายบ่จังบ่ได้ไปเดี๋ยวนี้
ไข่มดแดงมันก็บ่มีเลย
ไข่มดแดงก็บ่มีแล้ว แนวอื่นเด้ซะ
นั่นน่ะ
อันเป็นประเภทหน่อไม้แล้วก็เป็นดอกกระจงกระเจียวสิบ่ได้มีบ่ บ่ได้มีอันมาขายบ่ บ่ได้ไปหา
แม่น
โอ้ โดย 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 น้องหล้าบ่ได้ไปแต่โดนเลยเนาะ บ่ได้ค่อยได้ไปป่าไปจักเดือนนี่บ่ เอาแต่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เอาบ่ได้ไปเลย สิเอาใช้จะอันซื้ออันนมให้น้องกิน เจ้าบ่ได้ไปหากิน
พ่อไปขนมันซอยเพิ่นเลย
อ๋อ พ่อบ่ไปหาอันขนมันช่วยพ่อนะ ไอ้ช่วยเพิ่นนะ โอ้ โดยดิ โดย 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 ก็คือน้องหล้าเพิ่นบ่ได้ค่อยไปนะพ่อพี่น้องตอนนี้ ก็เอาน้องเอานุ่งไปก็ส่วนมากก็มีแต่พ่อเพิ่นไปหารับจ้างขนหมอกขนมันบัดนี้เนาะ แต่ก่อนตะกี้ก็คือน้องหล้าเพิ่นนี่ไปหาแหย่ไข่มดแดงนำอีพ่อเนาะ
แม่น
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไข่มดแดงก็บ่มีแล้ว
แม่น
โอ้
มีแต่แม่เป้ง
มีแต่แม่เป้ง
แม่น
โอ้ ไปหาแม่เป้งมันมาขายก็บ่ได้บ่ซะ หึ
มันครบ
มันครบ ผักเจ้าได้เหรอ ขายเบิดอะบ่ ผักบัวนะ โอ้ โดย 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 บ่มีแนวขายเลยเนาะตอนนี้ มีแต่เอาน้องอยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเอ้ยบัดนี้ คือบ่ได้ค่อยย่างหาค้าขายแล้ว ตอนนี้มีแต่อันมาหาเอาของมาเล่นกับน้องบ่ เอามาเบิ่งดูใบนั่น นี่แหละเพิ่นสิเอามาเล่นกับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาอันนี้บ่ไปยั่วอันให้น้องบ่ให้นะ ฮะ
หมู่บอกมาเอา
หมู่บอกมาเอา เอาไปเลยไปเฮ็ดได้เด้นี่นะ ไปเล่นบ่นี่นะ
หมู่สิต้มลิ้น
สิต้มเล่น โอ้
อีน้อยบ่ได้ลิ้นดอก
ฮะ
เทื่อกะเฮ็ดคือซื้อนำเพิ่น เอาเงินไปซอกกาแฟซื้อนำเพิ่น
โดย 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 ເນາະ ກະຫຼິ້ນເດັກນ້ອຍບ້ານນອກເຮົາເນາະ ກະຫຼິ້ນແນວນີ້ແຫຼະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕອນຍັງນ້ອຍບ່າວບຸນກໍເຄີຍຫຼິ້ນເນາະ ແບບນີ້ ຫຼິ້ນຂີ້ດິນນີ້ເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍຫຼິ້ນຂີ້ດິນເນາະ. ນ້າບ່າວຄິດວ່າແນມມາເຫັນເຈົ້າປັ່ນລົດຖີບມາເຫັນມີຖົງຊີ້ເນາະ ຄິດວ່າໄປຂາຍຜັກຂາຍຫຍ້າ ທີ່ແທ້ມາເກັບອັນໃບອັນຫຍ້າຂິວເນາະພີ່ນ້ອງ ໃບຫຍ້າຂິວ ໄປຫຼິ້ນ ໄປເຮັດຂອງຄ້າຂອງຂາຍ. ໂອ້ ນີ້ເນາະ ໄດ້ຊ່ອຍພໍ່ຊ່ອຍແມ່ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳຢູ່ບໍ່ຄຸມື້ນີ້ນະ? ຮະ?
ເທື່ອກໍໜຶ້ງເຂົ້າ.
ຫື?
ເທື່ອກໍໜຶ້ງເຂົ້າ.
ນີ້ໜຶ້ງຢູ່. ໂອ້
ເທື່ອກໍແລ້ວແຕ່ໜຶ້ງ.
ໜຶ່ງເທື່ອກໍເອື້ອຍແຕ່ໜຶ້ງ. ໂອ້ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງຈານໄດ້ຊະ? ຮະ?
ເອື້ອຍແຕ່.
ເອື້ອຍແຕ່. ໂອ້ ເອື້ອຍແຕ່ ແລ້ວກໍອັນ ລ້າງຖ້ວຍລ້າງຈານ ໜຶ້ງເຂົ້າໜຶ້ງນ້ຳແຫຼະເນາະ ດຽວນີ້ເນາະ ປ່ຽນກັນເຮັດບໍ່? ໂອ້ ອາຊີບຫຼັກຂອງເຈົ້າໄດ້ເຮັດຫຍັງຊະ?
ຮະ?
ອາຊີບແບບວ່າເຈົ້າເຮັດແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະເວັນເຮັດຫຍັງ?
ເອົານ້ອງ.
ເອົານ້ອງ. ໂດຍ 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 ກໍຄືເພິ່ນເອົານ້ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄຸມື້ນີ້ຄືບໍ່ໄດ້ໄປແລ້ວ ຄ້າຂາຍຄືແຕ່ເກົ່ານະ.
ມັນອຶດຢາກ.
ມັນອຶດຢາກເລີຍເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໜໍ່ໄມ້ກໍສູ້ເຂົາໄປຫາຄູ່ມື້.
ໜໍ່ໄມ້ກໍບໍ່ມີແລ້ວ. ໂອ້
ມື້ວານນີ້ພໍໄດ້ແກງ.
ມື້ວານນີ້ເຈົ້າໄປບໍ່ຊະ?
ເອື້ອຍແຕ່.
ເອື້ອຍແຕ່ໄປຫາ ພໍໄດ້ແຕ່ແກງ. ໂອ້
ກັບແມ່.
ກັບແມ່. ໂດຍ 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 ຄືຫາພໍໄດ້ແຕ່ມາແກງກິນ ພີ່ນ້ອງ ຊິເອົາໄປຂາຍຄືແຕ່ເກົ່າກະມັນບໍ່ໄດ້ ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍເນາະ. ແລ້ວເຂົ້າກິນເດ້ບັດນີ້ ຖ້າວ່າບໍ່ມີຂອງຂາຍ ຊິມີເງິນຊື້ເຂົ້າກິນຢູ່ບໍ່ຊະ? ຫຶ? ບໍ່ມີ. ໂອ້ ເບິດແລ້ວບໍ່ ອັນເຂົ້າອັນນ້າບ່າວມາໃຫ້?
ຍັງປະມານ 20 ໂລ.
ຍັງປະມານ 20 ໂລ. ໂອ້
ອ້າຍບໍ່ຢູ່.
ຮະ?
ອ້າຍບໍ່ຢູ່.
ອ້າຍໃສ?
ອ້າຍໂອຍ.
ເພິ່ນໄປໃສນະ?
ເພິ່ນໄປເຮັດເຕົາ.
ອໍ
ຢູ່ບ້ານນາຄົມ.
ໂດຍ ກໍຍັງເຫຼືອບໍ່ຫຼາຍເນາະ ເຂົ້າເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືອັນແຕ່ກ່ອນກໍຄືນ້ອງເພິ່ນຫາຄ້າຂາຍຂອງມາໃຫ້ແມ່ ອັນນີ້ເງິນທີ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ມາກໍພໍໄດ້ໄປຊື້ນົມຊື້ເຂົ້າໃຫ້ນ້ອງເນາະ. ທຸກມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປຂາຍແລ້ວ ກໍເອົານ້ອງເປັນຫຼັກຕອນນີ້ເນາະ. ສ່ວນພໍ່ກໍໄປຫາຮັບຈ້າງແກ່ມັນບໍ່ ຫຼືອີຫຍັງເມື່ອກີ້ນີ້? ຮະ?
ປູກມັນ.
ປູກມັນ.
ດຽວກໍຕັດລຳມັນ.
ຕັດລຳມັນເປັນທ່ອນເປັນທ່ອນສັ້ນໆນັ້ນບໍ່? ເພິ່ນໃຫ້ແນວໃດນະ ຈັກຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ຮູ້. ເອີ ໂດຍ ໂດຍ ມື້ນີ້ເຈົ້າໄດ້ຫຍັງຈະກິນມື້ນີ້ນະ? ກິນເຂົ້າກະ
ປາ.
ປາ ປາມາໃສ?
ຊື້ເອົາ.
ຊື້ເອົາ.
ຖົງ 10 ພັນ.
ໂອ້ ຖົງ 10 ພັນ. ໂດຍ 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 ປາຫຍັງອະ?
ປານ້ຳຂອງ.
ປານ້ຳຂອງ. ໂອ້ ເຈົ້າຄືຮູ້ຈັກປານ້ຳຂອງມັນເປັນແນວໃດ?
ມັນເປັນປາຄືປາປາກເລີຍ.
ຄືເປັນຄືປາປາກ. ໂອ້ ລະບ່າວຍັງບໍ່ໄດ້ຮູ້ຈັກເລີຍວ່າປານ້ຳຂອງເປັນຄືປາປາກ. ພີ່ນ້ອງ ເຮັດແນວໃດກິນນະ?
ແມ່ຕົ້ມໃຫ້ກິນ.
ແມ່ຕົ້ມໃຫ້ກິນ. ເຈົ້າເຮັດບໍ່ເປັນບໍ່? ຮະ?
ແມ່ນ.
ເຮັດບໍ່ເປັນ. ໂອ້ <laughs> ນ້ອງຫຼ້າເຮັດບໍ່ເປັນເນາະ. ໂດຍ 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 ໂດຍ. ອາ ຊັ້ນ ລະບ່າວບໍ່ໄດ້ຊື້ຂະໜົມຕິດລົດມາຊ້ຳມື້ນີ້. ລະບ່າວເຫັນຂ້າງທາງຊື່ ກໍເລີຍຖາມນ້ອງຫຼ້າວ່າຊິໄປໃສວະ. ມາບັດຄິດວ່າໄປຂາຍແນວຄ້າແນວຂາຍ ມາເກັບຂອງຫຼິ້ນບັດນີ້. ໂອ້ຍ ເຈົ້າບັດນີ້ ເຈົ້າໄປຫາຫຼິ້ນຕໍ່ເດີ ຈັ່ງເດີ. ຈັ່ງໃດກໍ ລະບ່າວຊິກັບແລ້ວຊະ. ໂດຍ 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 ສະບາຍດີເດ້.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ສະບາຍດີເນາະ. ກໍໂອເຄພີ່ນ້ອງ ກໍຄືເຫັນນ້ອງເພິ່ນລະຫວ່າງທາງເຫັນເນາະ ກໍຄືເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປຂາຍຂອງພີ່ນ້ອງ ເລີຍຫາເກັບໃບຫຍ້າຂິວເມືອເຮັດຫຼິ້ນຕາມພາສາເດັກນ້ອຍບ້ານນອກອະເນາະ ຄືບໍ່ມີແນວຫຼິ້ນ ເພິ່ນກໍຫຼິ້ນກັບນ້ອງກັບນຸ່ງ ຫຼືວ່າກັບໝູ່ເນາະ. ເກັບຫຼາຍໆເດ້. ຮະ? ເກັບຫຼາຍໆເລີຍບໍ່?
ໄດ້ໜ້ອຍດຽວ.
ໜ້ອຍດຽວ. ໂອ້ ໄປໆ ຢ່າກັບໄປຫຼິ້ນບັດນີ້ ກັບໄປເບິ່ງນ້ອງເບິ່ງນຸ່ງພຸ້ນ ຫຼິ້ນຢ່າຫຼິ້ນຈົນລືມນ້ອງເດ້. ເຮີ້ຍເນາະ. ເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະແນວນີ້ລະພີ່ນ້ອງ ຈັກຊິເຮັດຫຍັງເນາະ ຢູ່ບ້ານຢູ່ເມືອງເຮົາກໍໄດ້. ກະພາສາເດັກນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເອົານ້ອງເອົານຸ່ງແລ້ວກໍມີຂອງໄປຫຼິ້ນໄປຫຍັງກັນເນາະ ພໍໄດ້ຍົວະນ້ອງນຸ່ງຢູ່ນຳເນາະ. ກະໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະບ່າວບຸນກະຜ່ານມາທາງນີ້ພໍດີພີ່ນ້ອງ ກະມາພໍ້ນ້ອງເພິ່ນລະຫວ່າງທາງ ແລ້ວກໍເລີຍແວະຖາມໄຖ່ນ້ອງເພິ່ນເນາະ. ປົກກະຕິກະເຫັນນ້ອງເພິ່ນຊິຂາຍແນວຢູ່ແນວກິນເນາະ ຖ້າວ່າເຫັນໄປແບບນີ້ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ເພິ່ນມາຫາຂອງຫຼິ້ນພີ່ນ້ອງ ໄປເອົາໃບຫຍ້າຂິວ <laughs> ໃບຫຍ້າຂິວມາເຮັດຫຼິ້ນພີ່ນ້ອງ. ເລີຍ ໂສ້ຕົກບໍ່ຈັກເນາະພີ່ນ້ອງ ໂສ້ຕົກບໍ່ນະ?
ໂດຍ.
ໃສ່ໄດ້ບໍ່?
ໃສ່ໄດ້.
ຫຶ?
ໃສ່ໄດ້.
ໃສ່ເປັນຢູ່ບໍ່? ເບິ່ງ ວ່າໃສ່ໃຫ້ເບິ່ງ ພີ່ໃສ່ທາງນີ້ກ່ອນ ເບິ່ງ ຢ່າເພິ່ງເດີ.
ລົດທີ່ຫ້າງ.
ບໍ່ ດຶງໄປບັດນີ້ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນ ຈັບໃສ່ ໂອເຄ ປັ່ນ ເອົ້າ ມັນຄືເປັນແນວນັ້ນ?
ໃສ່ບໍ່ຖືກແລ້ວ.
ເຮີ້ຍ ໄດ້ແລ້ວນະ. ໂອເຄ.
ລົງ
ຕົ້ມ. <laughs> ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງໃດບ່າວບຸນກໍຊິຕ້ອງເດີນທາງໄປຕໍ່ແລ້ວເນາະ ກໍໄວ້ພໍ້ໄວ້ເຈີກັນຄລິບໜ້າເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວບຸນກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບບ່າວບຸນຕັ້ງແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າບ່າວບຸນເຮັດຜິດພາດປະການໃດ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຄືເກົ່າເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວບຸນຂໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊ່ວຍໄລຊ່ວຍແຊ ຊ່ວຍຕິດຕາມໃຫ້ກຳລັງໃຈບ່າວບຸນຄືເກົ່າເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າບ່າວບຸນເຮັດຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພກັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຈັ່ງໃດບ່າວບຸນກໍຊິຕ້ອງຂໍລາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ ກໍໄວ້ພໍ້ໄວ້ເຈີຄລິບໜ້າ. ບ່າວບຸນຕ້ອງເອີ່ຍຄຳວ່າກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ສະບາຍດີ.